เป็นภาพที่สร้างความอบอุ่นนะครับทำให้แฟนๆเนี่ยติดตามกันเป็นอย่างมากเลยนะครับสำหรับการฉลองวันพ่อนะครับของพ่อหนุ่มสงกรานต์ในปีนี้นะครับและดินเนอร์กับสามสาวคนสำคัญในชีวิตนะครับแบบพร้อมหน้าพร้อมตาโดยการดินเนอร์ครั้งนี้นะครับสุดพิเศษนะครับเพราะมีอดีตภรรยานะครับก็คือพี่แอฟทักษอรนะครับและก็ลูกสาวที่น่ารักนะครับก็คือน้องปีใหม่แล้วก็แฟนสาวนะครับก็คือน้องมายมาร่วมโต๊ะอย่างเป็นกันเองนะครับซึ่งแสดงให้เห็นความสัมพันธ์อันดีเยี่ยมของทุกฝ่ายเลยนะครับซึ่งทางด้านพี่สงกรานต์นะครับก็ได้เผยโมเมนต์และบรรยากาศดังกล่าวนะครับบนอินสตาแกรมส่วนตัวนะครับพร้อมกับข้อความว่าสุขสันต์วันพ่อนะครับขอบคุณสาวๆที่พาผมมาเลี้ยงในวันพ่อการ์ด ดี ไอ วาย จากแผ่นรองจานบอนชอเนี่ยน่ารักมากเลยครับโอ้โหงานนี้นะครับก็เป็นภาพที่อบอุ่นมากเลยนะครับก็แสดงออกถึงความมีมิตรภาพนะครับก็คือเลิกไปแล้วแต่ตอนนี้เนี่ยครับก็กลายเป็นพี่เป็นน้องกันนะครับแล้วก็อย่างน้องมายอย่างเงี้ยก็ก็เคยร่วมเฟรมกับพี่แอฟอยู่แล้วนะครับก็เขาน่าจะมองกันเป็นพี่เป็นน้องมากกว่านะครับก็คือเป็นเรื่องของมิตรภาพกันมากกว่านะครับและแอดเชื่อว่าภาพแบบนี้เนี่ยก็จะมีออกบ่อยๆนะครับเพราะว่าน่าจะภาพก่อนหน้านั้นเนี่ยก็อยู่ในภาพเฟรมเดียวกันแต่เป็นครอบครัวใหญ่นะครับของหนุ่มสงกรานต์นะครับยังไงก็ดีครับถือว่าเป็นครอบครัวที่อบอุ่นนะครับและสิ่งที่สำคัญนะครับพอมีภาพนี้ออกมาเนี่ยมันไม่มีคอมเมนต์ดราม่าเลยนะครับมากันต่อที่หนึ่งข่าวนะครับหลังจากที่เจนสุดาปานโตนะครับสุดจะทนนะครับล่าสุดเนี่ยก็ได้ออกมาฟาดนานาไลบีน่านะครับก็ปมที่เอาลูกมาทำคอนเทนต์นะครับเพื่อเรียกความสงสารจนเพื่อนๆแก๊งนางฟ้านะครับออกมารวมตัวกัน repost story กันรัวๆเลยครับแล้วก็ซึ่งล่าสุดนะครับโอซาแวงเนี่ยเพื่อนสนิทของแก๊งนางฟ้านะครับก็ได้ออกมาโพสต์สตอรี่ฟาดกันรัวๆเป็นภาษาอังกฤษนะครับที่แปลเป็นไทยว่าพ่อแม่ที่ดีเนี่ยควรจะออกมารับผิดชอบสักหน่อยที่จะปกป้องลูกๆจากทุกสิ่งเนี่ยที่กำลังจะเกิดขึ้นแทนที่จะพาพวกเขาเนี่ยไปไว้ในจุดที่สงสารน่าเวทนาจนรู้สึกคลื่นไส้งานนี้นะครับก็ถือว่ามาช้าแต่มานะนะครับไม่มีการแชร์โพสต์นะครับแต่เป็นการโพสต์เองฟาดแบบเจ็บๆจ้าก็ช่วงนี้นะครับก็ต้องน่าสงสารสาวนานานิดนึงนะครับเพราะเหล่าเพื่อนๆเนี่ยก็รวมตัวกันโพสต์โจมตีนะครับซึ่งพี่นานาตอนนี้ไลฟ์สดกับดีเจบอยนะครับแล้วก็พี่เวเนี่ยตอนนี้เนี่ยถ้าเราสังเกตดีๆนะครับพี่แกหน้าลอยๆแล้วนะครับก็คือสติเนี่ยไม่อยู่กับตัวแล้ว